กศน.ตำบลโนนสะอาด สังกัดสกร.อำเภอห้วยเม็ก สำนักงานสกร.จังหวัดกาฬสินธุ์ ขอนำเสนอข้อมูลการประเมินคัดเลือก กศน.ต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.ตำบลโนนสะอาด ตั้งอยู่บ้านหนองกรุงไทย หมู่ที่ หก ตำบลโนนสะอาด อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ ภายใต้การบริหารงานโดย นางเกษรัตน์ ภูกิ่งเงิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยเม็ก ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.อำเภอห้วยเม็ก บุคลากรกศน.ตำบลโนนสะอาด ประกอบไปด้วย นางอัมพรรัตนแสง ตำแหน่งหัวหน้ากศน.ตำบล นางสาวจิราพัฒน์พลก้า ครูกศน.ตำบล บริบททั่วไป ตำบลโนนสะอาด แบ่งเขตการปกครองออกเป็นเจ็ดหมู่บ้าน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เพาะปลูก และเลี้ยงสัตว์ ด้านที่หนึ่ง Good Teacher ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ ครูกศน.ตำบลโนนสะอาด ได้จัดทำข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการด้วยระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส มีการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล กศน.ตำบลโนนสะอาด มีจำนวนนักศึกษาประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แบ่งเป็นระดับประถม หนึ่ง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สี่สิบสี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้าสิบเจ็ด คน รวม หนึ่งร้อยสอง คน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ มีปฏิทินการพบกลุ่ม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีการติดตามผู้เรียนออกเยี่ยมบ้านนักศึกษา มีการประเมินระดับการรู้หนังสือของนักศึกษา ในการอ่านออกเขียนได้ มีการประเมินคุณธรรมจริยธรรม และการทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตเป็นต้น กศน.ตำบลโนนสะอาด มีนักศึกษาที่คาดว่าจะจบประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบสาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน เจ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน หก คน เข้าทดสอบการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย นักศึกษาเข้าสอบปลายภาค ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสี่หก การศึกษาต่อเนื่อง กศน.ตำบลโนนสะอาด ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาต่อเนื่อง รูปแบบกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการเพาะเห็ดนางฟ้า หลักสูตรการปลูกผักปลอดสารพิษ และหลักสูตรการทำอาหารขนม การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาต่อเนื่อง รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรช่างปูน ผลการจัดกิจกรรมผู้เข้าร่วมกิจกรรม เกิดทักษะด้านอาชีพ มีอาชีพเสริม สร้างงาน สร้างรายได้ การจัดการศึกษาตามอัธยาศัยบ้านหนังสือชุมชน กศน.ตำบลโนนสะอาด มีบ้านหนังสือชุมชนจำนวน สาม แห่ง ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ครอบครัวรักการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน มีการรายงานผลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ด้วยระบบฐานข้อมูล ดี เอ็ม ไอ เอส และรายงานผลการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ในเว็บไซต์ระบบรายงานบ้านหนังสือชุมชน ตามนโยบาย สำนักงาน สกรจังหวัดกาฬสินธุ์ งานตามนโยบายเร่งด่วน กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาการกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ โครงการพาน้องกลับมาเรียน ด้านคุณธรรมจริยธรรม ครูกศน.ตำบลโนนสะอาด ได้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีวินัย มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ รักและศรัทธาในวิชาชีพ พัฒนาตนอยู่เสมอ และมีคุณธรรมจริยธรรม ด้านความคิดสร้างสรรค์ และมีความรู้ความสามารถ ครูกศน.ตำบลโนนสะอาด มีทักษะ เทคนิคการจัดการเรียนการสอนที่ครอบคลุม และเข้าถึงความต้องการของผู้เรียน อย่างเป็นระบบและชัดเจน มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนรูปแบบ onsite on hand และออนไลน์ มีสื่อนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ เช่น ห้องเรียนห้วยเม็ก Classroom กลุ่มไลน์กศน.ตำบล Facebook Fanpage กศน.ตำบลเป็นต้น ด้านที่สอง Good Place Best Check In สภาพแวดล้อมทางกายภาพกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ กศน.ตำบล มีการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ทั้งภายในและภายนอกอย่างสม่ำเสมอ มีสภาพอาคารที่เป็นเอกเทศ มีความเหมาะสม มั่นคงแข็งแรงปลอดภัย จัดสภาพแวดล้อมที่สะอาด ร่มรื่น สวยงาม ดึงดูดความสนใจ เอื้อต่อการเรียนรู้ มีสิ่งอำนวยความสะดวก มีจุดเช็คอิน มีสื่อเทคโนโลยี มีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ความเร็วสูง ให้บริการ มีการจัดทำสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ห้องเรียนออนไลน์ คิว อาร์ Code ความรู้เรื่องต่างๆ ให้เรียนรู้ มีสื่อสิ่งพิมพ์ที่หลากหลาย น่าอ่าน มีความพร้อมต่อการให้บริการ มีมุมดิจิตอลชุมชน มุมประชาธิปไตย มุมเศรษฐกิจพอเพียง มุมการศึกษาตลอดชีวิต มุมส่งเสริมการอ่าน กศน.ตำบลโนนสะอาด เป็นที่เหมาะสมแก่การให้บริการประชาชน สามารถเข้าใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัย ด้านที่สาม Good Activity กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย ประสิทธิภาพในการให้บริการ ซึ่งมีผลเชิงประจักษ์และโดดเด่น มีผลการปฏิบัติงานที่ดีเยี่ยม เช่นการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการแข่งขันทักษะวิชาการ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ การประกวดโครงงาน แอร์เคลื่อนที่จากกล่องโฟม ในกิจกรรมโครงการแข่งขันทักษะวิชาการ ด้านที่สี่ Good Partnership ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ กศน.ตำบลโนนสะอาด ได้รับการยอมรับจากภาคีเครือข่ายเป็นอย่างดีเยี่ยม โดยมีครูกศน.ตำบล เป็นผู้ขับเคลื่อนงานในชุมชนทุกด้าน อาทิเช่น ด้านการศึกษา ด้านสุขภาพ ด้านศาสนา ด้านการปกครอง โดยมีหน่วยงานภาคีเครือข่ายในระดับตำบลดังนี้ หนึ่ง องค์การบริหารส่วนตำบลโนนสะอาด ครูกศนตำบลโนนสะอาด ร่วมกับบุคลากรขององค์การบริหารส่วนตำบลโนนสะอาด ร่วมประชุมวางแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วัดบุรพาบ้านหนองกรุงไทย เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชน กศนตำบลโนนสะอาด ได้จัดโครงการอบรมคุณธรรมนำชีวิตของนักศึกษากศนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้นักศึกษากศนตำบลโนนสะอาดเป็นคนดีมีคุณธรรม สาม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลโนนสะอาด จัดกิจกรรมโครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาทางกาย จิตและสมองของผู้สูงอายุ ร่วมกับอสมตำบลโนนสะอาด และจัดกิจกรรมโครงการป้องกันไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลโนนสะอาด สี่ โรงเรียนโนนสะอาดลาดอำนวย ครูกศนตำบลโนนสะอาด ได้ขอความอนุเคราะห์บุคลากรครู เป็นวิทยากรสอนเสริมในรายวิชาคณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ ห้า แหล่งเรียนรู้ร่วมกับปราชญ์ชาวบ้าน ได้แก่นายสมใจนึกบุญล่า ได้เป็นวิทยากร ในเรื่องการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หก กศนตำบลโนนสะอาด มีอาสาสมัครกศน และอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ และสมัครใจร่วมทำงาน เพื่อสังคมในด้านการศึกษา และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ในพื้นที่กศนตำบล และบ้านหนังสือชุมชน ด้านที่ ห้า Good Innovation นวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง ด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศนตำบลโนนสะอาด มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านสื่อห้องเรียนออนไลน์ห้วยเม็กคลาสรูม เชื่อมโยงด้วยมัลติมีเดีย เว็บไซต์ YouTube สื่อใบงานออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Live Worksheet และโปรแกรม Quizizz Facebook Fanpage กศนตำบล กลุ่มไลน์กศนตำบล นอกจากนั้น ครูกศนตำบลโนนสะอาด ได้พัฒนาห้องเรียนออนไลน์ กศนตำบลโนนสะอาด จากห้องเรียนออนไลน์ห้วยเม็กคลาสรูม มาปรับใช้เป็นนวัตกรรมของกศนตำบลโนนสะอาด อีกทั้งครูกศนตำบลโนนสะอาด ยังได้สร้างแอปพลิเคชันระบบติดตามช่วยเหลือผู้เรียน ผ่าน AppSheet Google Sheet เพื่อติดตามและช่วยเหลือผู้เรียน ในด้านการขาดเรียนที่มีปัญหาการเรียนและการพบกลุ่ม
ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ เบสแพรคทิซ การปลูกผักไฮโดรโปนิกปลอดสารพิษ
กศนตำบลโนนสะอาด ขอขอบคุณค่ะ